จุนวนวิทย์ยก 900 ล้านต่อชีวิตคน หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆ เมื่อเจ้าของพัดลมชื่อดังอันดับหนึ่งของเมืองไทย อย่างฮาตาริ โดยจุนวนวิทย์และครอบครัว ได้มอบเงินจำนวน 900 ล้านบาท ให้มูลนิธิรามาธิบดี จนกลายเป็นเรื่องฮือฮาที่ทำให้โลกโซเชียลต่างชื่นชม จนทำให้หลายคนอยากรู้จักจุนวนวิทย์ แม้จะมีฐานะร่ำรวย แต่ของแพงที่สุดคือนาฬิกาข้อมือ 2,000 บาทและซึ่งครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามอบให้กับหน่วยงานต่างๆ เรื่องราวของชายชราใจบุญวัย 85 ปีที่วันนั้นทำให้ชื่อของจุนวนวิทย์ติดอันดับเศรษฐีใจบุญที่นิตยสารชื่อดังจัดทำรายชื่อครั้งที่ 16 ทั่วภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และสำหรับจุนวนวิทย์หรืออากงจุน เกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2480 ที่กรุงเทพมหานคร ในปีนี้อายุ 85 ปี และในวัยเด็กไม่ได้เรียนหนังสือในระบบโรงเรียน จึงไม่มีคุณวุฒิทางการศึกษา แต่มีความวิริยะอุตสาหะ พยายามขวนขวายแสวงหาความรู้อยู่เป็นนิจ อาชีพแรกเมื่อ 60 ปีที่แล้ว หรือในวัย 17 ปี ขับแท็กซี่ แล้วเริ่มต้นมาเป็นลูกจ้างร้านทอง เป็นช่าง ทำของเล่น และอะไหล่พัดลม เรียกว่ามีพรสวรรค์ทางด้านช่างหาตัวจับยาก ก่อนจะตัดสินใจทำพัดลมทั้งตัว เมื่อปี 2528 ต่อมาเมื่ออายุ 52 ปี จึงได้ผลิตพัดลมยี่ห้อฮาตาริ ออกจำหน่ายเป็นครั้งแรก มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพัดลมทุกประเภท หลังจากนั้นฮาตาริก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทั้งขายในประเทศและส่งออก ทำยอดขายได้ปีละหลายพันล้าน เมื่อประสบความสำเร็จในอาชีพการงานแล้ว จุนวนวิทย์ก็ไม่เคยลืมตอบแทนสังคม แต่กลับคิดเสมอว่าจะต้องตอบแทนสิ่งดีงามแก่สังคม การให้ครั้งนี้ของอากงจุนและครอบครัว จึงนับเป็นการให้ครั้งที่ใหญ่ที่สุดกับทางด้านมูลนิธิรามาธิบดี เจตนาเพื่อช่วยเหลือประชาชน ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทางด้านอากงจุนและครอบครัวก็ได้ทำบุญเงียบๆไม่ออกสื่ออย่างต่อเนื่อง ส่วนเหตุผลครั้งใหญ่อาจเป็นเพราะว่าอากงจุนอายุเยอะแล้วไม่อยากยึดติดกับอะไร ลูกหลานมักจะบอกว่าท่านเป็นคนสมถะเรียบง่ายและเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคยใส่แบรนด์เนม ไม่มีรถสปอร์ต ไม่มีเรือ ไม่มีเครื่องบินส่วนตัว และมักทำบุญตอบแทนสังคมมาอย่างต่อเนื่อง